สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ชั้นสุดยอดช็อกโกแลตครั้งใหม่ ต้องอร่อยและก็สนุกแน่นอน ให้ฉันเป็นคนแรกได้ไหม เย้ ฉันได้แตงโมโชคดีสุดๆเลย แล้วเธอล่ะลูซี่ เอาล่ะ ส่วนฉันได้หนอนนะแม่จ๋าฉันไม่อยากกินเลย ขอบคุณสำหรับช้อนนะ หวังว่าช็อกโกแลตจะเยียวยาทุกสิ่ง อาจจะอร่อยก็ได้ น่ากลัวจังเลย ฉันรู้สึกได้ว่าพวกมันต้องคลานเข้าไปในตัวฉัน เอาล่ะต้องลองแล้ว
Oh my god.
ฉันคิดถูก มันใหญ่แหยงมาก ฝันร้ายชัดๆ ต้องรีบล้างด้วยช็อกโกแลต อืมอืมขอยังชั่ว
Oh my god.
ฉันดีใจมากที่ได้กินแตงโมกับช็อกโกแลต ฉันไม่เคยลองกินสองอย่างรวมกันมาก่อน ดูน่าอร่อย และรสชาติก็วิเศษมาก ถูกใจสุดๆเลย อืม อร่อยจัง เยี่ยม เธอโชคดีจัง คริส ให้ฉันลองได้ไหมอะนะ
Okay.
ก็ได้ ฮะ ฉันล้อเล่นนะ โทษทีนะแต่ฉันอยากกินแตงโมคนเดียว เดี๋ยวแบ่งให้ครั้งหน้า เอาล่ะ จุ่มในช็อกโกแลต อืม น่ากิน อร่อยจังเลย ดูเหมือนว่ามีคนต้องกินหนอนให้หมดแล้ว ก็ได้ ต้องเติมช็อกโกแลตให้เต็มชาม จะได้กินง่ายขึ้น แค่นี้ก็ทำให้ฉันขนลุกแล้ว นี่ฉันกำลังจะกินหนอนทั้งชามจริงๆเหรอ โอ้ยฉันรู้สึกจะอ้วก นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย
What?
ไม่ ฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว หยุดหัวเราะนะ ให้ฉันเปิดฝานะ ว้าว ฉันได้ซูชิ แล้วเธอมีอะไร แม่จ๋าแมลงสาบเป็นๆทั้งชามเลย ฮ่า งั้นเธอกินคนแรกนะลูซี่ สบายมาก ฉันจะกินซูชิอย่างมีความสุข และยิ่งกว่านั้นเคลือบช็อกโกแลตด้วย โอ้ สุดยอดไปเลย ดูน่ากินมาก
Nice.
และรสชาติฉันก็ชอบมากๆด้วย ยังไม่หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันสนุกยิ่งขึ้น หยิบซูชิขึ้นมาทีเดียว แล้วเอาไปเคลือบช็อกโกแลตในน้ำพุให้ได้มากที่สุด เยอะๆเลย แบบนี้ ตอนนี้ก็พอแล้ว ได้เวลากิน
Awesome.
อืม อร่อยจังเลย ตอนนี้ตาเธอแล้วคริส โอ้ยฉันลืมไปเลยว่าต้องกินแมลงสาบ พวกมันกัดด้วย ฉันกลัว งั้นก็เอาตะเกียบไปสิ ขอบคุณนะลูซี่ แต่ไม่ต้องช่วยกันได้ เพราะฉันไม่อยากกินพวกมันนะ แมลงสาบทำให้ฉันกลัว บางทีถ้าเคลือบช็อกโกแลตอาจจะน่ารักขึ้นก็ได้ ฉันรู้สึกสงสารมันนิดหน่อย นี่มันน่ากลัวแย่ ต้องรีบกลืนมันเข้าไป โอ้ อย่าแหยงอย่าแหยง พอกันทีลูซี่ฉันขอผ่าน
Okay.
อืมก็ได้ฉันเข้าใจนะ
Hey, let's go!
จำจีมะเขือเปล่าแปะ โอ้ฉันไม่ชอบอะโวคาโด แล้วเธอได้อะไรคริส
Okay.
ดินงั้นเหรอ ล้อกันเล่นหรือไง เห็นทีเธอต้องกินดิน มันไม่อร่อยเลยสักนิด แล้วก็กินไม่ได้ด้วยแย่จริงด้วยอะ ตอนนี้ตาเธอแล้วอย่าเพื่อนใจร้ายเธอพูดถูกฉันรู้วิธีทำให้อะโวคาโดอร่อยขึ้น ต้องใส่ช็อกโกแลตเข้าไปข้างในเยอะๆก่อนอื่นต้องผ่าครึ่ง อือหือตอนนี้ก็ใส่ลงไปได้ แบบนี้แหละ ตอนนี้มันคนละเรื่องเลย ฉันพอใจมาก ได้เวลามีความสุขกับอีกครึ่งหนึ่งแล้ว อืม อืม ไม่เลวนะ ไม่เลวเลย กินได้ ตอนนี้ถึงตาของอีกครึ่งหนึ่งต้องเอาเม็ดออกก่อน เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับช็อกโกแลต ไอเดียเจ๋งไปเลย ขอบคุณนะ ใช่แล้วมันเจ๋งมาก ยำยำ หมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเปลือกเปล่าๆ ไว้สำหรับใส่ช็อกโกแลตจากน้ำพุ โอ้ยเย่ ฉันนี่ฉลาดจริงๆ อืม ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ อร่อยมากเลย ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ทำยังไงดี ต้องกินดินเหรออ๋อฉันมีไอเดียแล้ว อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าปลูกเม็ดอะโวคาโดในดิน แล้วก็รดด้วยช็อกโกแลต ฉันแน่ใจมันต้องเจ๋งมาก ลดช็อกโกแลตลงไป โตนะโต เรียบร้อย โอ้ อะไรกันเนี่ยงอกออกมาเป็นต้นช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิ ฉันไม่เคยลองช็อกโกแลตอะโวคาโดมาก่อน ต้องอร่อยกว่าปกติเป็นร้อยเท่าแน่ๆอืม วิเศษไปเลยอ่ะ ฉันคิดถูก โอ้โห ให้ฉันลองบ้างสิ ก็ได้ ขอบคุณนะ สุดยอด ใช่แล้วอร่อยจริงๆ เปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ฉันได้แอปเปิลหวานๆ แต่ลูซี่ได้หัวหอม ตลกชะมัดเลย ไม่เอาหน่าไม่เห็นต้องโกรธ ฉันจะเริ่มก่อน นอกจากนี้ฉันคิดว่าแอปเปิลกับช็อกโกแลตก็เข้ากันได้ดี ดีจังที่มีไม้เสียบ ฉันจะได้ทำขนมสุดเจ๋งให้ตัวเอง สูตรของฉันง่ายมาก เอาแอปเปิลไปเคลือบช็อกโกแลต จากนั้นตกแต่งด้วย sprinkle สีสันสดใส มันน่ารักมากๆ แทนแทน ออกมาสวยมากๆเลยใช่ปะล่ะ ใช่แล้วเก่งมากคริส สวยมากๆเลย ใช่แล้ว ฉันอัจฉริยะไงล่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืม นี่มันอร่อยมากๆ และก็สวยมากๆด้วยฉันพอใจ ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว น่าเสียดายที่ฉันไม่มีแอปเปิลเหมือนกัน ฉันยินดีแลกหัวหอมกับแอปเปิล บางทีถ้าฉันลองสูตรของคริส อาจจะอร่อยเหมือนกันก็ได้นะ แบบนี้แหละ หัวหอมเคลือบช็อกโกแลต และทีนี้ก็ต้องการ sprinkle คริส ขอ sprinkle ได้ไหม เอาไปสิ แต่ว่าอย่ารบกวนฉัน เอาไป ขอบคุณ เธอน่ารักมาก โอ้ สวยจังเลย รสชาติอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ มาลองกัน โอ้ย ฉันคิดผิดนะหัวหอมไม่อร่อยเลยสักนิด ต่อให้มี sprinkle หรือช็อกโกแลต ต้องรีบทำให้เสร็จ โอ้ ลูซี่น่าสงสารเธอโชคร้ายมาก อย่าแหยง โอ้ แต่ว่าอาหารของเราคล้ายกันมาก ได้เวลาแกล้งคริสแล้วพนันได้เลยว่าเธอไม่ต้องสังเกตเห็นถ้าฉันเปลี่ยนหัวหอมเป็นแอปเปิล ทีนี้ฉันได้ลองแอปเปิลแล้วก็หัวเราะเยาะคริสไปด้วย โอ้ว้าวอร่อยจังเลย ฮะ มีคนชอบหัวหอมด้วย ตลกจัง ดีจังที่ฉันได้แอปเปิล โอ้โอ้นี่มันไม่ใช่แอปเปิลเลย โอ้ยยายหัวขโมย ฉันรู้นะ โอ้ฉันถูกจับได้เอิมก็ได้จะกินหัวหอม กินกินซะ อย่าเอาอาหารของคนอื่นไปอีก